ครับ ตรงนี้ก็เป็น lounge area ที่ reception เนาะที่ Crown เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับนักเรียนสำหรับแต่ละสัญชาติเลยนะครับ ซึ่ง เข้ามาเนี่ยนักเรียนเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่พวกนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำแอปพลิเคชันให้เราแนะนำข้อมูลให้เรามาถึงแล้วก็ยังเป็น consult ให้เราด้วยนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนไทยประจำอยู่ที่สถาบันด้วยนะครับ ที่ Worldwide แล้วก็ Crown นะครับ เดี๋ยวเรา มาทำความรู้จักกับสถาบันนี้แล้วก็ไป campus tour campus นี้กันครับ โอเคครับนี่ก็อยู่ชั้น 2 นะครับของ Worldwide นะครับที่เป็นสถาบันภาษา Cat 1 นะครับที่ Auckland นะครับ ข้างในก็จะมี ห้องสมุดกับ computer lab นะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยมาใช้เป็น Academic Support ได้นะครับ แล้วก็ จะเป็นบรรยากาศของชั้นเรียนนะครับ ที่เดี๋ยว pan ให้ดูเนาะแล้วก็ข้างหลัง ตัว Library ก็จะเป็น Computer Lab นะครับ เดี๋ยวพาไปดูชั้น 2 ว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ Computer Lab ครับ แล้วก็บรรยากาศชั้นเรียนครับ ที่นี่นะครับมีสอนเป็น Academic IELTS ด้วยนะครับ อย่างนี้เป็น Testimonial นะครับของนักเรียนที่เรียน IELTS นะครับ อย่างอันนี้เป็นน้องคนไทยนะครับ ที่มาเรียนที่นี่แล้วก็ได้ IELTS 6.5 แล้วก็ไปต่อที่ออสครับ อันนี้เป็น น้องอีกหนึ่งคนนะครับที่ เรียน IELTS ที่นี่ได้ 6.5 แล้วก็ต่อป.โทที่นิวซีแลนด์ครับ นี่เป็นส่วนของ Computer Lab ครับ แล้วก็กิจกรรมการเรียนที่นี่เนี่ย ไม่ได้มีแค่แบบนั่งเรียนเฉยๆนะครับ ก็จะมี เป็นกิจกรรมกลุ่ม ให้เรียนนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ย ถ้าเราเรียนในหัวข้ออะไรนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ไป visit ในสถานที่นั้นๆจริงนะครับ อย่างเช่นเรียนภาษาอังกฤษในเรื่องของกฎหมายก็อาจจะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเพื่อเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับกฎหมายจริง ๆ นะครับ โอเคครับ ก็ชั้นล่างนะครับที่ Crown เนี่ยก็จะมี โซนที่ใช้เรียนนะครับ เพื่อเป็นวิชา elective นะครับ ให้นักเรียนเอาไปใช้ในการทำงานได้นะอย่างข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น setting ของในส่วนของโรงแรมนะครับ ที่นักเรียนที่สนใจเรียน hospitality เนี่ยก็ practice กันได้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้นะครับเป็น ที่นั่งในเครื่องบินนะครับ นักเรียนที่สนใจเรียนเพื่อเป็นการบริการนะครับ Flight Attendant หรือ Cabin Crew เนี่ยก็มีให้เรียนใน setting ของ Cabin Crew เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ คุณจอยนะครับแนะนำนิดหนึ่งนะครับว่าสำหรับที่ Worldwide เนี่ยนักเรียนที่อยากมาเรียนภาษาแล้วเอาภาษาไปใช้ทำงานได้จริงๆนะครับที่ Worldwide เนี่ยมีบริการหรือมี support ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือเนื่องจากว่าเราเล็งเห็นแล้วค่ะว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้อยากเรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ เราเลยมีการพัฒนาแล้วก็ ดูในเรื่องของโปรแกรมอะค่ะที่เหมาะกับในเรื่องของการสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้จริงค่ะ ฉะนั้นเราจะมีในส่วนของ employment English ค่อนข้างเยอะค่ะ อย่างเช่นตอนบ่ายค่ะน้องนักเรียนจะสามารถเลือกได้เองค่ะว่าอยากเลือกเรียนวิชาเลือกอะไรบ้างค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเรามี Business English ค่ะ มี Cabin Crew ค่ะ มี Cambridge ค่ะ มี General IELTS ค่ะ มี Conversation ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีในส่วนของ ตัว IELTS อะค่ะ แล้วก็ตัว TOEIC ค่ะ ที่ support น้องนักเรียนค่ะ โปรแกรมพวกนี้จะมีการทำ survey กับน้องนักเรียนเสมอๆนะคะ ว่าน้องนักเรียนนะคะอยากเรียนอะไร เราจะตัวดีไซน์ตัวโปรแกรมมาค่ะให้เหมาะกับความต้องการของน้องนักเรียนค่ะ culture เช่นคนที่เป็นเมารีอย่างเงี้ย เราจับหัวผู้ป่วยไม่ได้แล้วเราคุณจะแบบ
ปฏิบัติกับเขายังไง
จะโดนตัวเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเรียนในเรื่องของ culture ที่มันแบบเป็น culture ที่นิวซีแลนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับนี่ก็อยู่ชั้น 6 นะครับ ของที่ Worldwide กับ Crown นะ Space ตรงนี้ใช้ร่วมกันได้ทั้งนักเรียนที่มาเรียนภาษากับ Worldwide นะครับ หรือว่านักเรียนที่เรียนพวก vocational โปรแกรมที่ Crown นะครับ ซึ่งความน่าสนใจเนี่ยคือเขามีเวิร์กช็อปให้เข้าได้นะครับ 4 ชั่วโมงครึ่งเป็น short course นะครับสำหรับน้องๆที่อยากเรียนเพื่อเก็บประสบการณ์นะเอาไว้เพื่อความสนุกสนาน หรือเพื่อเอาไปใช้ในการหางานเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์นะ